ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำตัวขึงลวดนะครับ อ่าเป็นตัวช่วยดึงลวดให้ตึงนะฮะถ้าเราจะขึงทำราว หรือว่าจะขึงยึด อ่ายึดต้นไม้นะฮะไม่ให้ล้มนะฮะ หรือว่าจะขึง อ่าเป็น ลวดกั้น ลวดไฟฟ้ากั้นกั้นวัวไม่ให้ออกจากพื้นที่นะครับ อ่าตัวนี้การทำงานก็ง่ายๆฮะเราก็ ตรงนี้นะครับจะมีรูนะฮะ รูเนี่ยเราก็ใช้ มัดกับเชือก ติดกับต้นไม้นะครับ หรือว่าจะใช้ลวดสอดเข้าไปนะฮะแล้วก็มัดติดกับต้นไม้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ ใช้ลวดนะฮะสอดเข้าไปในรูนี้ นะฮะสอดเข้าไปปึ๊บ อ่ามันก็จะมี รูที่แกนนะครับรูที่แกน เสร็จเราสอดไปแค่นี้นะครับเราก็ใช้ ประแจ ปากตายนะครับ หมุนตรงนี้นะครับ หรือจะใช้ครีมก็ได้ฮะหมุน นะครับ หมุน หมุนไปเรื่อยๆจนตึงอะครับ มันก็จะม้วนไปเรื่อยๆนะฮะมันจะม้วนไปเรื่อยๆ อ่าพอตึงปุ๊บมันจะมีรู รูนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเป็นรู ที่ใช้ล็อกกับเหลี่ยม ของแกนพอดีนะฮะ ทำให้ลวดตึงอ่ะมันจะไม่รูดนะฮะมันก็จะตึงอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ พอดีสั่งมาเยอะครับ เกินความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ก็แบ่งขายนะครับตัวละยี่สิบบาท นะครับ สั่งขั้นต่ำก็เยอะหน่อยนะครับก็จะดีมันจะได้คุ้มค่าส่งนะครับ นะฮะถ้าสั่ง หลายตัวนะครับก็ อาจจะฟรีค่าส่งนะครับแต่ถ้าสั่งน้อยๆก็ค่าส่งสามสิบบาทครับ นะฮะ สนใจ ทักมาได้นะครับ ข้อความมานะครับ ใช้งานดีครับผมใช้ขึงลวดแล้วก็ โยงกับ สายน้ำหยด นะฮะสายน้ำหยดหรือสายพ่นหมอก สายน้ำพ่นหมอกนะฮะ ยึดระหว่างต้นไม้หนึ่งต้นไปอีกต้นนะฮะโยงไปเรื่อยๆนะฮะขึงให้ตึง มีประโยชน์มากครับ สนใจโทรมาก็ได้นะครับคนใกล้ๆมารับที่บ้านก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับโทรศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ